ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินนะครับทำให้วัวติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะที่คอกเลี้ยงวัวของนายสอนดีวงเทพาเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์บ้านห้วยยางตำบลห้วยยางก่อนหน้านี้ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ อำเภอช่วยรักษาตามอาการแต่ก็ไม่ดีขึ้นครับนายอำนาจสุรินตะปศุสัตว์อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาฝากเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะวัวควายและสัตว์กีบให้เฝ้าระวังแมลงกัดดูดเลือดซึ่งเป็นพาหะของไวรัสลัมปีสกินซึ่งส่วนมากวัวที่มีอายุน้อยหรือว่าวัวอายุมากจะมีอาการป่วยและติดเชื้อได้รุนแรงนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันต่ำอาจจะทำให้ล้มตายได้ ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬนายสัตวแพทย์สุมนชาติแสงปัญญาปศุสัตว์จังหวัดนำเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ลงพื้นที่ออกตรวจเยี่ยมเกษตรกรในพื้นที่ตำบลวิสิตเพื่อที่จะสร้างการรับรู้ในการป้องกันและควบคุมโรคลัมปีสกินพร้อมทั้งแจ้งเกษตรกรเครือข่ายเพื่อที่จะเฝ้าระวังมีการติดตาข่ายป้องกันสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคและฉีดพ่นฆ่ายุงแมลงวันและริ้นครับ